โอ้ 75
แถบนี้ นี่เอายังไงก็ได้แถบนี้ นี่ไล่แบบนี้เลย วัฏจักรเขาอยู่แบบนี้ เลข3ตัวน่าอยู่โซนนี้ เปรียบเทียบกับสเต็ปก่อนนู่น เราก็บอกแล้วว่าหวยจะออก00นะ มันก็ออก700นะหลักร้อยก็อยู่ใกล้ๆนี่ล่ะ มันสเต็ปเดียวกันเลย คล้ายๆกันแล้วหวยเขาจะอยู่โซนนี้ ที่ผมแต้มตัวเข้มๆนี่ น่าจะใช่แล้ว เต็มๆผมว่า เนี่ย59ถ้ารับมุกถ้าดูดีๆก็87ก็รับมุก59หลักร้อยก็ไม่เกิน87 859 759ไม่เกินนี้หวยอ่ะ ถ้าออกหน้าตื้นไม่เกินนี้ ใครจะเอา159ก็ได้แล้วแต่1กับ7ตัวเดียวกันได้ เลขฝันอ๋อเลขฝันก็น่าจะ859 859เลขฝันก็อยู่ตรงนี้นี่ ทะแยงไปเลย แล้วจะไปคิดอะไรมากหวยมันจะอยู่หน้าตื้นประมาณนี้ พูดง่ายปกติมันเป็นสามเหลี่ยม ถ้าดูสามเหลี่ยมสเต็ปนี้ มันก็มี770มันก็มออก700วันนี้สามเหลี่ยมมันก็ มีแต่6อ่ะ6มันล้นน่ะ น่าจะเหลือ7ตัวเดียวหรือเปล่าน่าจะดึงลงล่างหรือเปล่าแบบนี้ นี่แหละเอาตามนี้ละโซนสีเข้มๆนี่แหละผมว่า ยังไงก็ต้องถูกอ่ะโซนนี้ปลายนิ้วอ่ะ ปลายนิ้วผมอ่ะ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากเบื้องต้นเอาตรงนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยไล่กันว่าคืออะไร ไปยืนยัน ถ้ามีศูนย์ก็น่าจะเดี๋ยวถ้าศูนย์ขึ้นบนเราก็ต้องไปดูอีกที่หนึ่ง ถ้าลงล่างก็ถือว่าเข้าเป้าอ่ะ น่าจะถูก3ตัวนะนี่ งวดนี้ถูก3ตัว มันต้องมีข้อมูลดิถ้าไม่งั้นเราก็ไม่กล้าเขียน
9
นะไม่ว่า FC ดูเองก็ต้องเพิ่มความมั่นใจตัวเองว่า มันน่าจะไปประมาณนี้นะ พอดูปั๊บมันก็จะมีเซนส์ส่งอ่ะ88บน14ได้บออ๋อบน14เขาก็ตอบโจทย์ก่อนนะ มันดังมะมันถือว่ามันตรงนะ
ก็เป็นเลขสงกรานต์เนาะ
ซึ่งวันนั้นเขาให้เท่าไหร่ออก41หรือเปล่า วันที่14ปีนั้นออก41ไม่รู้เขียนตัวเลข41หรือ42นะออกอะออกของเขาไม่งั้นก็ขึ้นแต้มลงแต้มของวันที่14เนี่ยมันเป็นประมาณนี้
กระปุกเขาไม่มาน่ะเขาไม่น่ามานะ
นะ เราจะเน้นตัวหัวอีกรอบ เขายังไม่ได้เขียน อ๋อ <laughs> ขนาดเลขละเมอ ยังถูกสามตัวตรงงวดนี้เลขฝัน จะไม่ถูกก็ถูกต้องถูกอะคนเรา
อืม อวยพรตัวเอง
มันถูกอยู่แล้ว คนเราอะ ถ้าเขาจะให้อะยังไงก็ถูกอะนะ ไม่ต้องไปคิดเยอะ นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ นะครับ มันถึงรอบของเขาเขาจะให้ยังไงก็ถูกอะนะเชื่อผมอะ คนที่เคยแม่นๆมาเนี่ยก็หลุดก็มีมันเป็นไปตามวัฏจักรของคนเราอะ ไม่ใช่ฝันจะแม่นตลอด 100% นะทุกงวดนะมันเป็นไปไม่ได้ มันมีผ่อนหนักผ่อนเบาบ้าง ช่วงนี้อาจจะมีมารมาผจญรบกวนอะไรก็ทำให้ไม่แม่นก็เป็นไปได้หมดนะครับคือต้องยึดถือความจริงคือ ตัวเลขมันมีสิทธิ์ถูก1 ใน 100ถ้า2ตัวนะ3ตัวก็1 ใน 1000นี่คือความเป็นจริงอะ ตัวเลขที่หลุดจากนั้นจากเลขดังเจกอะไรมันก็ยังเหลืออีกตั้ง99ตัวนะ <laughs> ดังตัวเดียวตัวอื่นไม่ดังมันออกตัวไม่ดังอ่ะมันเป็นไปได้ เอาก็เชียร์ให้ออกเถอะ ถึงเวลา เทวดาเขาโยนของดีมาให้ก็น่าจะถูกอะอยู่ประมาณนี้ มันหนีไม่ออกหรอกโชคจะมา ใครจะไปรู้ว่า มันเป็นไปได้งวดนี้ มันอาจจะเป็น FC ถูกรางวัลที่1ก็ได้ หรืออาจจะเป็นผมหรือแอดชาติถูกก็ได้มันเป็นไปได้หมด เพราะลอตเตอรี่มันมี100 ใบอ่ะนะ อยู่ประมาณนี้ นะบางครั้งก็เกี่ยวกับโชคชะตารอบ ดวงราศีรอบเดือนรอบปี ธรรมชาติมีส่วนนะบางครั้งเราถึงเวลาเผาเราก็อย่าไปฝืนมาก นะอย่าไปฝืนดวงชะตาบางครั้งแล้วก็ พยายามหันไปทำบุญแล้วก็เล่นได้นิดหน่อย ดวงไม่ค่อยดีถูกอยู่ประมาณนี้ อย่าไปรวนไปเลเหอะเพราะเราเห็นผลงานมาเยอะแล้ว อย่างจริงเราชี้ตรงนี้ออกบิดนิดหน่อยอยู่ประมาณนี้ไม่เกินนี้ มันมีข้อมูลไม่งั้นไม่ชี้หรอกนะ785เอาลองดูนะมันตัวเลขมันสลับไปสลับมา
สองใบเท่าไหร่อะลุง
200จ้ะ ต่อไปเราก็ต้องหาสมมุติฐานที่เขาเรียกว่า
ลุงหยิบให้ชุดหนึ่ง เอาอะไรก็ได้ ผมซื้อเองไม่เคยถูก
เลอ
เป็นปีแล้ว ปีกว่าเลยไม่เคยถูก ไม่รู้ว่าถูก
ใจกลางเลยอาจารย์แม่อยู่แล้ว
มันน่าจะเป็นเลข5นะวิ่งอ่ะต้องวิ่งแล้วล่ะ
อ่า
5นะวิ่งได้อ่ะ มา ดวงใจตั้งตรงไพโรจน์งวดที่แล้วได้3ตัวหน้ารางวัลที่อ๋อ จะถือว่าโอเคนะ ถือว่าสวยอยู่ไปให้มีเบิ้ลนะงวดนี้น่าจะ เบิ้ลน่าจะหลุดนะมันเดินเกมปกติ แต่เลขค่อนข้างเมื่อเขาขึ้นมาแบบสูง757 6 669อย่างนี้แล้วก็817หวยย้อนหรือเปล่า
พอแรกๆ
0 ถ้าไล่แบบนี้แบบหนึ่งมันก็น่าจะไปวันสงกรานต์ก็พอได้ถ้าเกิดเขาดื้อมา13เนี่ยไป31มาได้นะเนี่ย
ผมตามมานานแล้วเนี่ยเห็นดู
31
31นี่
70นี่มันมาได้อยู่ประมาณนี้
อืม
ฝันจระเข้ตัวใหญ่มากค่ะ ฝนตกหาใหญ่ตามหลัก คำโบราณเขาว่า
นะ ชอบแล้ว
ทำไมงั้นเลยหวยมี7
งวดที่แล้วถูกไหม
ไม่ได้ถูกหรอก คิดนะ
อืม
ฝันเลย
เอ้า ฝัน แน่ดวงสมพงษ์จริง คนละคู่
ลองไล่ดูนะเดี๋ยวไล่ดู
น่าจะ
แต่ ไม่รู้ยังไงละ
ว่าเลขตัวหัวก็น่าจะอยู่ประมาณกลุ่มหนึ่งผมลองไล่ไปแล้วล่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยดูก่อน ว่าเราจะเขียนไหม คนเข้ามาเยอะเป็นเบิ้ล00นะ ที่ดอกป๊อปปี้อ่ะ
แต่ผมคิดว่าลุงรูปนี้ลุงก็คุ้นอยู่นะผมเคยคุ้นอยู่
นั่นแหละเป็น step เดียวกันเลย คุณ นี่เราจะตีโจทย์ตรงนี้ให้แตกอะถ้าเราตีแตกเราคือได้อะ
นางสงกรานต์ไม่มา
สงกรานต์
แปลก
มันเป็นซ่อนมุกหรือเปล่าเรายังไม่รู้ว่าเขาจะซ่อนมุกหรือเปล่าคือเขาจะเล่นสงกรานต์หรือเปล่าในรูปปกสงกรานต์เขาไม่มาเลยนะ
ใช่ถือว่าเป็นประเพณีใหญ่นะแต่ทำไมไม่มา แปลกเนาะลุงเนาะ
ถ้ามันแต่ว่า ของเรามันไปเมืองนอกแล้วเนาะวันนั้น
เมื่อกี้
159 8159
859
ของเรามัน859เขา8159
เกือบ4ตัวแตกนี่
เกือบ4ตัวแตกนะถ้าเติม1ก็แตกก็ดีละ
<laughs>
ถามมันมีส่วนนะ ถามบางทีก็ไม่ค่อยอยากเขียนเท่าไหร่อ่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าเลขฝันมันตรงแล้วก็เราไม่เขียนก็ได้
แต่เราเมามอยได้นี่
เราอาจจะเปลี่ยนแนวคิดหน่อยอาจจะเปลี่ยนหลักร้อยนิด
ในส่วนของ
อะไรอยู่ประมาณนี้หรืออาจจะหลักร้อยมาตรงๆ8
สไตล์ที่เราค้างเราจะคุยกัน
เพราะ ขอดูอาจารย์แม่หน่อยแล้วเพราะ ยังไม่ได้ดูเต็มที่นะอาจารย์แม่
รู้สึกว่ามีสีเข้มๆขึ้นมานิดนึงนะ
ค่อนข้างจะโอเคแล้ว
เอียงไหม
น่าจะเอียงสักนิดนึง
เพราะว่ารู้สึกว่าหัวมันจะยาวๆ
เอียง น่าจะเอียงว่า
เอียงให้ออกนะลุงนะ <laughs>
น่าจะเอียง
เอาให้ปลอดปลอดเลยอย่าอั้น
เลขล่างเหรอเลขล่างน่าจะมีศูนย์นะ เลขล่างก็ไม่ได้อยู่ไกลหรอกผมว่า จะอยู่ในอาจารย์แม่เนี่ยละ
ทองก้อนหนึ่งเอ๊ะหรือว่าอะไร แต่มันก้อนเล็กปกติ